แม่ว่า ชุดนี้แหละเหมาะกับช่อแก้วที่สุดลูก
สิ สวย
ชอบไหมลูก
แม่ ชุดนี้มันแพงมากเลยจ้ะแม่ ฉันไม่เอาหรอกจ้ะ
ไม่เอาก็ไม่ต้องซื้อ
ช่อแก้วไม่ต้องเกรงใจแม่หรอกแม่อยากซื้อให้ลูก
แม่ ที่ฉันมาเนี่ย เพราะแม่บอกฉันว่าแม่จะพาฉันมาซื้อข้าวของเครื่องใช้ฉันก็เลยมา ถ้าฉันรู้ว่าแม่จะพาฉันมาซื้อเสื้อผ้าแพงๆแบบเนี้ย ฉันไม่มาหรอกจ้ะฉันเสียดายตังค์
เสื้อผ้าไม่กี่ชุดรองเท้าไม่กี่คู่ รับไว้นะลูกนะแม่ขอร้องนะลูกนะ
จ้ะ
อ้าว ไหนบอกไม่อยากได้ไง
ก็ฉันอยากให้แม่สบายใจ
ใช่เหรอ ไม่ใช่ว่า อยากได้ของแพงๆ
หยุดได้แล้วยายมน เลิกหาเรื่องช่อแก้วสักทีลูก
คุณแม่ค่ะมนแค่ออกความเห็นค่ะ
ยังจะเถียง
คุณแม่
ช่วงรอช่อแก้วลองชุดเดี๋ยวไปช่วยแม่เลือกรองเท้าให้ช่อแก้ว
มนเนี่ยนะคะช่วย เขาเลือกรองเท้า
ไปรอแม่ที่ร้านรองเท้า
คุณแม่ไล่มนน่ะ
แม่
ช่อแก้ว สวยมากเลยนะลูก
แม่ดูไหมจ๊ะพอฉันใส่ชุดนี้นะฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันเป็นคนใหม่เลยแม่แม่ดูสิ ไฮโซสุดๆเลยแม่
ชอบไหมลูก ถ้าชอบนะแม่ซื้อให้อีก10 ชุดเลยลูก
แม่ไม่เป็นไรหรอกจ้ะชุดเดียวก็พอแล้ว
ไม่พอลูกต้องมีหลายๆชุดต้องใส่ออกงานกับแม่ เดี๋ยวดูนะลูก เสื้อผ้าก็มีแล้วขาดอะไรนะ รองเท้าไปเลือกรองเท้ากับแม่ไป
แม่
ไปลูกไปเร็ว แม่ว่าลองคู่นี้ดีกว่านะลูก
จ้ะแม่
ดูสิ แต่คู่นี้เป็นยังไงบ้างลูก สวยไหม
แล้วแต่แม่เลยจ้ะ
แม่ว่ามันก็สวยนะสีตรงนี้มันสดไปนิดนึง เดี๋ยวเดินดูก็ได้ลูกนะ มีเยอะเลยเต็มร้านเลยนะลูก
ช่อแก้ว ลองคู่นี้สิ
โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเป็นอะไรลูก
อะไรอะ เข็มหมุด นี่มันมาอยู่ในรองเท้าได้ไงเนี่ย
ใช่แล้วอ่ะสงสัยว่าต้องมีคนทำหล่นไว้แน่เลย
ร้านค้าระดับนี้ก็ต้องตรวจสอบสินค้าก่อนมาวางขาย แม่เตือนแล้วนะ ว่าอย่าหาเรื่องช่อแก้วอีกไปหาร้านนั่งรอแม่ข้างนอก
มันไม่ได้เป็นคนทำนะคะ
แม่บอกให้ออกไป
เก็บความหักเอาไว้ให้เธอรออยู่ตรงนี้